วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวเครื่องปริ้นนะครับBrother MFC นะครับ
L3735CDN นะครับ
และปัญหาที่เราเจอในวันนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ เราได้ทำการนะครับ เปลี่ยนตลับหมึกสีเหลืองลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าเห็นไหมหน้าจอแสดงนะครับ แสดงผลหมึกสีไม่เต็มนะครับ ไม่เต็มเหมือนอย่างสีดำนะครับ มันมีวิธีแก้นะครับ วิธีแก้อย่างไร เรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เครื่องนะครับ ตรงนี้นะที่เป็นรูปมือจับนะครับ ยกขึ้นมาตรงๆนะครับ ยกขึ้นมา แบบนี้นะครับ ดึงมาให้สุดก็ได้นะครับ มันจะมีที่ค้ำแบบนี้นะครับ เมื่อเรายกฝาขึ้นไปแล้วนะครับ หน้าจอจะขึ้นสถานะว่า cover is open นะครับ ก็คือมันเปิดอยู่นะครับ ให้เรามากดนะครับ ที่ปุ่มหน้าจอนี้นะเครื่องหมายย้อนกลับกับกากบาทพร้อมกันนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่ย้อนกลับอีกทีนึงนะครับ แบบนี้นะสองปุ่มนะพร้อมกันปึ๊บปึ๊บ หน้าจอจะแสดงนะครับ Reset เมนูก็จะมีตัว K นะครับ จะย่อมาจาก Black นะครับมี2ตัวเลยนะครับ แล้วก็ C นะครับ C เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ M นะครับ M เป็นสีแดงนะครับหรือชมพูนะครับ แล้วก็สุดท้าย Y นะครับ Y เป็นสีเหลืองนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะ test สีเหลืองนะครับ ก็เห็นไหมมันมี 2 อันนะครับ ก็ให้เรากดที่อันแรกก่อนนะครับ Standard กดเข้าไป คือจะถามว่า
Toner Counter Reset นะครับ ก็ให้เราทำการกด Reset นะครับ ตรงนี้ 1 ที
หน้า reset เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้กดนะครับ อันล่างต่อไปนะครับ ที่เราจะไม่ได้กดนะครับ HC นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปกด yes เหมือนเดิมนะครับ accept เรียบร้อยแล้วกดย้อนกลับหนึ่งที หน้าต่างจะขึ้นนะ cover is open ก็ปกตินะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆเอาลงมานะครับ ค่อยๆ ปิดเสร็จแล้วแล้วก็ดูหน้าจอนะครับ สีเหมือนเดิมนะครับ กด toner lift นะครับ เห็นไหม สีเหลืองนะครับ ขึ้นมาเต็มเรียบร้อยนะครับ เคสนี้นะครับ ก็คือเราเปลี่ยนโทนเนอร์ตลับหมึกใหม่เข้าไปนะครับ แต่เครื่องนะครับ เครื่องยังจำค่าเดิมอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการรีเซ็ตใหม่นะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตตลับหมึกที่ง่ายๆมากเลยนะครับ ใครเจอปัญหานี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ เรามา test กันดีกว่า test นะครับ test print นะครับ กด yes เรามารอดูกัน มาแล้วนะครับ เห็นไหม สังเกตไหมครับ มีอะไรผิดปกติ นี่เห็นไหม เป็นเส้นๆนะครับ เห็นปะทางยาวลงมาเลย ปัญหานี้เกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามในคลิปต่อไปนะครับ เราจะมา วิเคราะห์กันนะครับ แล้วก็แก้ไขนะครับที่เป็นรอยเส้นๆดำๆแบบนี้นะครับ ใครอยากรู้ว่าเป็นที่อะไรก็คอยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย